คุณเคยขับรถเป็นอาชีพมาก่อนไหม
ผมขับได้ทุกแบบ ลิมูซีนรถลาก รถกวาดหิมะได้หมด
เข้าใจแล้ว คืออย่างนี้ ก่อนอื่นโทนี่ผมไม่ใช่แพทย์ผมเป็นนักดนตรี
คุณเล่นเพลงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ผมกำลังจะออกทัวร์คอนเสิร์ตส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคใต้
แอตแลนติกซิตี้
ไม่ใช่ ใต้สุดเลยเราเริ่มแถวกลางประเทศแล้วเลี้ยวไปทางซ้าย เคนทักกี้นอร์ทแคโรไลนาเทนเนสซีผ่ากลางมิสซิสซิปปีเดลต้า งานนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แต่งงานแล้ว
ทำไมพาสาวไปด้วยกันเหรอ
ประเด็นก็คือ เราจะไปกัน8 สัปดาห์ไม่หยุดพักจนคริสต์มาส คุณห่างครอบครัวได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ขึ้นอยู่กับค่าจ้าง
สัปดาห์ละ100 เหรียญพร้อมอาหารและที่พัก แต่ผมขอพูดให้ชัดเจนนะ ผมไม่ได้จ้างแค่คนขับรถ ผมต้องการคนดูแลเรื่องกำหนดการ เป็นผู้ช่วยผมต้องการคนรับใช้ คนที่สามารถซักเสื้อผ้าให้ขัดรองเท้าให้ผมได้